พระกุมารกัสสปะเกิดในตระกูลมหาเศรษฐี เมืองราชคฤห์ มารดาเป็นบุตรีเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ซึ่งครอบครัวนับถือศาสนาในสมัยนั้นอย่างเคร่งครัด เรื่องเล่าว่ามารดาของพระกุมารกัสสปะตั้งครรภ์ในขณะที่บิดาของท่านออกบวชเป็นภิกษุแล้ว โดยที่นางยังไม่รู้ว่าตนตั้งครรภ์ แต่เมื่อมีครรภ์ได้ 7-8 เดือน ข่าวแพร่ไปในเมือง ทำให้ผู้คนสงสัยในความประพฤติของนางว่าอาจไม่บริสุทธิ์ มารดาท่านจึงตัดสินใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อขอพึ่งพาพระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพยานว่าเด็กในครรภ์เป็นบุตรโดยธรรมของบิดาและเป็นผู้มีบุญญาภิสมภารมาก พระองค์จึงโปรดให้นางอยู่ในเขตวัดเพื่อคลอดและเลี้ยงดูบุตรในความคุ้มครองของพระสงฆ์ เมื่อเด็กชายเกิดขึ้นมาในวัดท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์พระพุทธองค์จึงตั้งชื่อว่ากุมารกัสสปะ หมายถึงบุตรภิกษุผู้มีนามว่ากัสสปะ กุมารกัสสปะ เติบโตท่ามกลางบรรยากาศสงบของวัดเชตวันและวัดเวฬุวัน ได้เห็นการปฏิบัติธรรม การบิณฑบาต การสวดมนต์ และการแสดงธรรมอยู่เสมอ ด้วยความที่ท่านเป็นบุตรภิกษุโดยสายเลือด บวกกับการได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์มากมาย ทำให้จิตใจโน้มไปทางธรรมตั้งแต่วัยเยาว์ เมื่อถึงวัยอุปสมบท กุมารกัสสปะได้บวชเป็นสามเณร และต่อมาอุปสมบทเป็นภิกษุโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านมีความเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษ เข้าใจเนื้อหาพระธรรมได้อย่างลึกซึ้ง และมีพรสวรรค์ในการใช้อุปมาอุปไมย ทำให้ธรรมที่ยากกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เหมาะสำหรับผู้ฟังหลากระดับ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อเสียงของพระกุมารกัสสปะโด่งดัง คือ กรณีพระพุทธองค์ทรงให้แสดงธรรมแก่พระนางมัลลิกาเทวี ในคราวนั้นพระพุทธองค์ทรงเล่าเพียงแนวทางสั้นๆแล้วให้พระกุมารกัสสปะอธิบายต่อ พระกุมารกัสสปะจึงยกอุปมาเปรียบเทียบอย่างงดงาม เช่น การเปรียบกับดอกไม้หลายสี การเปรียบการเกิดดับของชีวิตกับน้ำในแม่น้ำ และการเปรียบความไม่เที่ยงกับเงาของเมฆบนฟ้า พระนางมัลลิกาและเหล่าพระญาติในสภาต่างซาบซึ้งและเข้าถึงธรรมในระดับโสดาบัน แม้ท่านจะมีพรสวรรค์ด้านการพูด แต่พระกุมารกัสสปะมิได้ประมาท ท่านยังคงตั้งใจปฏิบัติภาวนา เจริญสติปัฏฐานและวิปัสสนากรรมฐานอย่างต่อเนื่อง ในกาลต่อมาท่านได้พิจารณาธรรมอันลึกซึ้ง คือไตรลักษณ์ เห็นการเกิดขึ้นและดับไปของสรรพสิ่ง จิตจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง บรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญพระกุมารกัสสปะว่าเป็นเอตทัคคะในบรรดาภิกษุผู้แสดงธรรมเป็นอุปมา ความสามารถนี้ไม่ได้เกิดจากเพียงความรู้ทางโลก แต่เกิดจากปัญญาญาณและความเข้าใจธรรมโดยตรง ทำให้ท่านยกสิ่งรอบตัวมาเป็นบทเรียนชีวิตได้อย่างชัดเจน ตลอดชีวิตในเพศบรรพชิต พระกุมารกัสสปะยังคงสอนธรรมด้วยอุปมาอุปไมยแก่ทั้งกษัตริย์ พ่อค้า ชาวบ้าน และแม้กระทั่งเด็กๆ หลายคนได้บรรลุธรรมเพราะฟังท่าน ท่านมรณภาพอย่างสงบ ในป่าแห่งหนึ่งทางทิศตะวันตกของกรุงราชคฤห์ท่ามกลางความเคารพรักของพระสงฆ์และพุทธบริษัท ข้อคิดจากชีวิตพระกุมารกัสสปะ 1. ความจริงและความบริสุทธิ์จะปกป้องเรา แม้จะถูกใส่ร้าย 2. ปัญญาที่แท้จริงคือการอธิบายสิ่งยากให้คนเข้าใจง่าย 3. ความสามารถพิเศษต้องใช้เพื่อประโยชน์ผู้อื่น จึงจะมีคุณค่าจริง 4. การบรรลุธรรมไม่ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีความเพียรภาวนา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กราบสวัสดีครับ